เขาชื่อรามินทร
ใช่ลูก
คนนี้คือสามีของป้า
เป็นผัวที่ถูกต้องเลยลูกนี่เมียลุงเมียเดียวเลยลูกแล้วก็รักมากหึง
ใช่
นี่
มากเลยลูก
แสดงว่าลุงกับป้าพลัดพรากกันไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วลูกหลายปีที่ไม่เจอวันนี้ได้เจอลุงนะดีใจมากๆขอบใจพ่อหนุ่มที่เป็นธุระช่วยดูแลแล้วก็มีน้ำจิตมิตรใจ
ขอบใจอีหนูด้วยนะต่อจากนี้ขอให้เป็นฝีมือของป้าเองนะลูกนะ
เอาไปเลยจ้ะป้าเพราะฉันไม่ชอบแก่ๆงอม
เอาอย่างนี้ ในเมื่อทุกคนเข้าใจกันแล้ว
มานั่งก่อนนั่งก่อน มาพักก่อน
ลุงกับป้านั่งพักข้างบนก่อน
นั่งพักก่อน
ไปแม่ไปด้วย
เดี๋ยวเรื่องนี้
โอ้ยแบบพ่อ
ผมสุรินยอจะไปเล่าให้พ่อให้แม่ฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
ลุงกับป้าก็อาศัยอยู่ที่นี่แหละ
โอ้ยเนี่ยเอาใจขนาดเนี้ยไม่รักไงไหวเนาะ
เออ อืม
คิดถึงตัวนะ
นั่งพักก่อนพี่นะ
เขาก็คิดถึงตัวเหมือนกัน
ไม่ค่อยกล้านั่งเท่าไหร่พื้นเปียกกลัวกลับบ้านไปเป็นสรนังกัจฉามิอะไร
ถือว่าเป็นโชคดีที่ลุงกับป้าได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง
ขอบใจทุกคนมากจริงๆ
ขอบใจทั้งสุริยอแล้วก็มายุลา
นั่งก่อนลูก ตัวเล็กนั่งก่อนลูก
อ่ะใครเรียก
มึงอีกแล้วเหรอ
มาเลยเหรอ
ฮะ
ไอ้ลิเกเล่นไว้ไหนไม่เรียกใครเลย
ไปเรียกอะก็เจ็ดเอาจดอ่าจำไม่ได้เหรอวันได้เจ็ดวันเอาจดหมายมาส่งอ่ะ
นี่อะไร เอาอย่างนี้ ให้คุณลุงผู้สูงอายุที่สุดในตอนนี้เป็นคนเปิดอ่านจะดีกว่า
อ่ะลุก
เฮ้ยหน้าคุณอีกแล้ว
มึง มึงนี่ตัวเดินเรื่องจริงๆนะกูเห็นเดินตั้งแต่ฉากแรกเลย
เออเดี๋ยวต้องเป็นฉากแรกเลยจะได้ฉากสุดท้ายเนี่ย
งักงักแล้ว
เอาเลยครับอ่านดูสักหน่อยว่าเขาเขียนว่ายังไงนะ
อย่าไปอ่านหน่อยนึงอ่านเยอะๆอ่านหน่อย
แล้วเปิดดูให้รู้ความลุงอยากติดตามเนื้อหาข้างใน เขาเขียนว่า อย่างไร ได้กระจ่าง
ส่งถึง หัวหน้าดงกะเลีย ข้าพเจ้าราชรสมินทา พึงพอใจในตัวของสาวเจ้าที่ชื่อมยุรี ข้าพเจ้าต้องการ ที่จะรับตัวนางเข้าสู่อภิเษกสมรสกับข้าพเจ้ามินทา ข้าจึงเขียนสารนี้ เพื่อมาเป็นการสู่ขออย่างเป็นทางการ ให้ก็เอา ถ้าไม่ให้ ข้าจะสั่งให้ทหาร จุดธนูเพลิง ยิงเผาดงเกลียงให้ลาบเป็นหน้ากอง ลงนามมินทา
ดูหน้าตาซีเรียสเลยอ่ะ
เนื้อความข้างใน ไอ้มินทา อยากได้แม่หญิง เอแล้วหญิงคนที่เขียนมาเนี่ยนั่งกันอยู่สามสี่หญิงเออชื่ออะไรกันมั่งเนี่ยใคร ใครมั่งเนี่ยฮะใครเป็นชนวนเหตุ
ฉันชื่อว่ามายุรา
อ๋อ
ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เขียนมาชื่ออะไรลูก
มายุรีจ้ะ
อ๋อ ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเนื้อความข้างในเขาเขียนมาชัดเจน ว่าเขาอยากได้ตัวมยุรีเอาไปเป็นคู่ครอง ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา
มันข่มขู่กันนี่
ไอ้มินทาคนนี้น่ะมันใช้อำนาจบาดใหญ่ ถ้าหากเราไม่ให้มันมันจะจุดไฟเผาดงกะเหรี่ยงให้ราบเป็นทะเลเพลิง ลุงคิดแล้วมีวิธีในใจ หนทางเดียว ก็คือต้องยอมยกแม่สาวคนนี้ให้กับ
เนาะ
ไอ้
นี่
ไอ้